สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้แม่อ้อมจะมารีวิวขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ของบ้านแคทฮีโร่คือของแม่เอนี่ค่ะ อันนี้หนึ่งกล่อง นะคะ อันนี้หนึ่งกล่อง ก็ แม่อ้อมขอขอบพระคุณก่อนอื่นแม่อ้อมต้องขอขอบพระคุณ FC ทั้ง3ท่านนะคะ ที่ซื้อขนมให้แม่อ้อม ก็คือ มีคุณชอุ่มนะคะ แล้วก็เจ๊หมวย แล้วก็คุณอมรรัตน์3ท่านนะคะ ที่สั่งขนมมาให้แม่อ้อม ทีเนี้ยแม่เอ๋ก็บอกว่าให้แม่อ้อมอะชิมดูว่าอร่อยไหมนะคะ อะไรนะ อ๋อ เขาบอกแม่อ้อมว่า อร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อย แต่ชิมไม่โกหกค่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวแม่อ้อมชิมก่อน ไม่โกหกนะคะ ทุเรียนกับไข่นะคะดูแป้งแค่นิดเดียวเองนอกนั้นเป็นทุเรียน เห็นไหมคะ แป้งนิดเดียวเองอะ กล้องมันสวยไปไหมอะแม่อ้อมสงสัยกล้องมันสวยไปไหมแม่อ้อมไม่ได้แต่งหน้าเลยนะทาแป้งอย่างเดียวแต่กล้องมันสวยไปค่ะ ทุเรียนเยอะมากอะ แป้งนิดเดียวเองอะ อย่าน้ำลายไหลตามแม่อ้อมนะคะ หนึ่งชิ้นผ่านไป อันนี้มันทุเรียนไข่เดี่ยวค่ะ ไม่ใช่ไข่คู่ ทุเรียนเหนียวหนึบ แป้งบางจนแบบ ทั่วๆไปเขาจะใส่แป้งค่อนข้างเยอะไงคะ อันนี้แป้งมันบางมาก กินยั่วคนไปไหมอ่ะ อร่อยค่ะ ทุเรียนเขาบอกว่าทุเรียนเขาว่า คือ กวนเฉพาะนะคะ ก็สั่งแค่ไหนเขากวนแค่นั้นเขาไม่ได้เป็นทุเรียนแบบว่า กวนแบบแล้วก็ วางขายทั่วไปไม่ใช่แม่เอ๋เขาบอกกับแม่อ้อมว่าอันเนี้ย ถ้าสั่งไปกี่โลเขาก็จะกวนตามที่ว่าเขาสั่ง อย่าลืมนะคะ ของที่บ้านแคทฮีโร่นะคะ สั่งได้ ช่วยเหลือเด็กๆนะคะ แล้วก็ช่วยค่าอาหารด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ชมแม่อ้อมรีวิว มันเหนียวหนึบมากอะ สงสัยจะหมดอันแน่เลยอ่ะ นี่ แค่นี้ก่อนนะคะ